สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เอาเจ้าม้ามืดกับเพนียดดินนะครับ มาออกหมายป่ายางนะครับ ก็มาตามลุ้นตามเชียร์ด้วยกันนะครับ ว่าวันนี้เจ้าม้ามืดจะทำแต้มได้หรือเปล่านะครับ จะหมานหรือเปล่านะครับ ครับผมก็ลุ้นไปด้วยกันครับ สุดยอด เจ้าม้ามืดเอาจนได้ครับผม ลุ้นนานเลยครับ เกือบ2 ชั่วโมงครับ ขอดูหน้าดูตาให้ชัดๆหน่อยครับ โอ้โห เป็นเชลยตัวที่ลุ้นนานที่สุดเลยครับตัวนี้ ตั้งแต่ต่อเพนียดดินมานะครับ เกือบ2 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าสวยนะครับเชลยตัวนี้ ถือได้ว่าสวยเลยนะครับ ดูแข้งหน่อยครับ แข้งก็สวยใช้ได้ครับ แข้งก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แข้งสั้นใหญ่ใช้ได้ครับ กล้องไม่ค่อยจะโฟกัส กล้องไม่ยอมโฟกัสเลยครับทุกคน งานนี้ต้องยกนิ้วให้เจ้าม้ามืดเลยนะครับ เล่นจนหอบเลยครับเจ้าม้ามืด